รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเป็นรถไฟฟ้าสายที่ 3 ของกรุงเทพมหานคร ต่อจากสายสุขุมวิทและสายสีลมของรถไฟฟ้า BTS เป็นเส้นทางรถไฟใต้ดินสายแรกของกรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการครั้งแรก เมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2547 สถานี MRT บางสถานีอยู่เหนือพื้นดินเช่น Tao Poon
继续运行，请在黄线后排队稍后。谢谢您的合作。
ตอนนี้เรามาเยี่ยมชมรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงใหม่ รถไฟฟ้าสายสีม่วงเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคม 2559 ยกระดับตลอดสายระหว่าง Tao Poon และคลองบางไผ่ รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงกรุงเทพใช้รถไฟ Sustina S24 ของญี่ปุ่น JTREC ซึ่งให้ความรู้สึกแตกต่างจากรถไฟขบวนอื่นในกรุงเทพ